ไป
ใครจะวิ่งไปอย่าง
แต่เรานั่งเครื่องบินไป
นั่งเครื่องบินไป
เราไปแบบไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
นี่ครับคุณก็วิ่งอยู่
คนก็วิ่งกันเต็มเลย
เพราะว่านะ
ถ้าวิ่งขนาดนี้แปลว่า final call <laughs>
ผมว่าเมื่อกี้ข้างล่างก็คนเยอะมากเหมือนกัน
พูดถึงเรื่องนี้หนูมี final call ไหมวะ
ก็บ่อยนะ
เฮียมีทั้งเชียงรายทั้งกรุงเทพเลย
ก็บ่อยนะเราไปด้วยกันก็ไปนอกตลอด
ไม่แต่มันติดธุระไงมันมีภารกิจที่ต้องทำ
ใช่ อาจจะคนเยอะไงที่ทุกคนก็เมื่อกี้ก็คนเยอะที่เคาน์เตอร์ข้างล่าง่ทุกคนก็เลยต้องวิ่งมาลงเครื่อง
ใช
ใช่หนูก็ไปนู่น หนูจะเที่ยวเผื่อทุกคนด้วย
ค่ะ
หนูจะเอาบรรยากาศจากกินลมเข้าไปแล้วเอามาปล่อย ที่นี่
ถ้า งั้นถ้าทุกคนอยากได้ลมบรรยากาศแบบครั้งแรก ได้แบบลมบรรยากาศครั้งแรก
นี่ แต่นี่อากาศเมืองไทยครับไม่ใช่อากาศที่เกาหลี
ได้ ไม่ไปแบบว่าเกาหลีรอบนี้คือแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมีโอกาสดีๆอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เลยไปกันนานนิด
ใช่
เขาเรียกว่าโอกาสดีๆมีบ่อยๆไม่วันเราก็จะไปถ่าย
นึง
magazine เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคน
อ๋อครั้งแรกเลยเหรอไม่เคยถ่ายเหรอที่
ที่ต่างประเทศ
อ่า
พูดไม่จบที่ต่างประเทศ
ถ่ายแมกซีนต่างประเทศครั้งแรก
และซึ่งจริงๆเราเคย นี่ทีมกดเข้ามาจริงๆเราเคยแต่งหน้า
<laughs> ครับ
กับทีมเกาหลีมาแล้ว
ใช่
ครั้งก่อนว่าครั้ง
ใช่อันนี้ก็จะ
รอบนี้ก็ได้แต่งหน้ากับทีมเกาหลีด้วย
นี้ก็จะได้ลองแต่งหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ว่าเครื่องสำอางหรือว่าช่างหน้าเขาได้แบบ เขาแบบว่า expert เรื่องนี้
เดี๋ยวช่างไทยเราก็จะไปเอาวิชามาได้ยินมา
เขามีเทคนิคที่
ที่แต่งไอดอลเพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วที่เราแต่งอ่ะ
อย่างหนึ่ง มี ตก
ครั้งที่แล้วที่เราแต่งเขาเหมือนเขาก็แต่งไอดอลมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมเขาเคยแต่งแบบ
ทุกคน ใช่ใช่มันมีสถาบัน
เคยแต่ง BTS ด้วยใช่ไหมใช่ใช่มีคนที่เคยแต่ง
ใช่
BTS มาแต่งให้เราด้วยนะครับ
เขาบอกว่าการแต่งหน้าของที่เกาหลีนี้คือได้ฟังมาจากเพื่อนที่เกาหลีนะครับเขาบอกว่าปกติประเทศไทยว่า เขาน่าจะหาเราแต่เราต้องไปหาที่นั่นคือจะมีที่บริษัทที่แบบเป็นน้องๆแต่งหน้า
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นความรู้ใหม่ตื่นเต้นมาก ใช่แล้วก็ทำ ไม่แต่การอันนี้แบบมันค่าดูแลนะแต่เขาแบบสัมผัสเรามาก
ใช่อาจจะดูในแบบ
ตอนที่เขาสัมผัส
มันไม่ใช่แบบว่าป้าบป้าบป้าบ
ไม่ใช่ป้าพี่หนูแบบลงคลิปตลกกันนะไม่ใช่
อันนั้นป้าบจริง
ป้าจริง แต่เขาแบบป้าโดนหน้าเราแบบเบา
เบา
อืม
ๆอาจจะเป็นเพราะว่าองศาแบบ
ๆก็บริหารหน้าด้วย
บริหารหน้าเลย
อารมณ์
ชอบโดนตบเหรอ
ถ้าแบบ
แรง
ตบให้แก้มมัน
มา อะไรแบบนี้ แต่ก็ดีเพราะมีแต่คนถามว่ามันแบบว่าค่อมวันกันเนาะ
ได้เข้าวันกัน
แล้วเราก็มีไปคุยกับสื่อด้วยได้แถลงข่าวต้องรอติดตาม
ใช่ เดี๋ยวได้รับโอกาสดีๆครับมีสื่อจะมาสัมภาษณ์
ไทยทีวี
ด้วยครับผมที่ไทย
รอบที่แล้วที่จะมีสื่อมาถ่ายรูปปึ๊บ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 กับ backdrop อันสวยงาม
ก็จริงอยู่นะ
แต่ครั้งที่แล้วออกมาแบบดูหล่อมากดูแบบดีมาก
แต่จริงๆรู้สึกว่าแต่งเขาสวย แล้วเขาแบบว่า มันจะมี ระเบียบของเขาอะจะมีระเบียบของเขารู้สึกว่า เราอาจจะไม่ชินแต่ประเทศเขาอาจจะชินแต่เรารู้สึกแบบแปลกใหม่แปลกตาเรามากแต่ก็สวย
ก็คือรอบนี้ไปเกาหลีคือคุ้มเพราะว่าได้แบบ ได้ถ่ายนิตยสารด้วยพี่ก็ต้องนี่ก็ต้องบินไปเองเพราะว่าต้องไปคุยงานสำคัญเพื่อน้องเหมือนกัน
แล้ว
ใช่
ใช
มีอะไรก็ไม่
่ ต้องรอติดตามแล้วก็แบบ
ต้อง
แล้วก็มีสื่อ แล้วก็ไงแล้วก็ซ้อมด้วย <laughs> ทุกคนจะคิดว่าไปเกาหลีไม่ได้ซ้อมหรือเปล่าไม่ก็ยังมีซ้อมอยู่
เราจองสถานที่ซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มีซ้อมด้วยค่ะเพราะมีทีมไปช่วย
แดน
ไปซ้อม Cutie Love
จริงๆซ้อมที่ เกาหลีก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
แต่ว่าก็มีวันพักผ่อนเหมือนกัน
มีนะมีก็มีหลายวันอยู่นะ
จริงมีมากกว่าที่ไทยครับ
<laughs> มีมากกว่าที่ไทย
มีมากกว่าที่ไทยครับจริงๆแล้ว
เออ <laughs> มีวันเวลาผ่อนมากกว่าที่ไทยอีกพูดตรงพูดตรงๆเห็นทุกคนกังวลว่าไปนั้นจะไม่ได้พักผ่อนไหม
มาก
มีเวลาพักผ่อนฮะจัดไว้อย่างเรียบร้อยได้เที่ยว
สิ่งที่กังวลที่สุดคือการกิน
เที่ยว ถ้ากลับมาต้อง
คอนเสิร์ตด้วย
ทำไง
แต่ว่าแพลนไปกินกันเยอะมาก
หนูถึงหนูจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกคนก็ยังรัก
แต่พูด
นะทุกคนพูด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามสมทบนะทอมมี่ก็มี
ใช่ทอมมี่ด้วยครับทอมมี่บอกว่า
ทอมมี่ไปแต่เช้าแล้ว
ทอมมี่แบบว่าขอไม่ประกาศอยากให้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วบอกเพราะว่าอยากแต่งตัวชิวๆ <laughs> แล้วทอมมี่ก็พิมพ์มาว่าหนาวมาก
ทอมมี่เหงาอยู่ หนาวยิ่งกว่า
ใช่ใช่
ล่าสุดไปกินหมูย่างก่อนนะ
ต้องมีบิน
ใช่
อยากกินแล้ว
ทอมมี่ก็มีสิ่งที่ต้องไปทำเหมือนกันนะฮะ ก็ happy happy
แล้วก็ต่อกับเถ้าแก่น้อยเลย ครับ
ใช่แล้วก็ไปกับเถ้าแก่น้อยแล้วก็
มีเฮียผู้โชคดีเถ้าแก่น้อยเนี่ย
กลับมา
อะไร
ครับ
เด็ดยอดชาเด็ดสลัด
เอาสาหร่ายมันก็ต้อง